สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อวานนะครับหลายๆคนคงได้ข่าวเศร้านะครับของ พี่น้องชาวไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆน้องหมูป่านะครับเพราะว่าหนึ่งในน้องหมูป่า13คนนะครับทั้ง13ชีวิตนะครับที่รอดมาจากถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับเมื่อปี 2561 ที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับ น้องดอมนะครับหรือชื่อจริงว่าน้องดวงเพชรพรหมเทพนะครับ ปัจจุบันน้องอายุ15ปีแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเรียนศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมนะครับที่ประเทศอังกฤษ เนื่องจากว่าน้องได้ทุน ก็คือต้องเรียกว่าได้ทุนด้วยเหตุผลคือน้องเล่นกีฬาเก่ง เป็นกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็ได้ไปเรียนต่อได้รับทุนจากมูลนิธิของพี่ซิโก้นะครับที่เรารู้จักกัน นะครับก็มีข่าวนะครับว่า น้องเสียชีวิตลงเนี่ย แต่หลายคนก็ตามข่าวนะครับก็ตามข่าวหน้าออนไลน์นะครับมีตั้งแต่ช่วงแรกเลยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็ จน เมื่อคืนเมื่อวานนะครับ พี่ซิโก้ออกมาแถลงนะครับว่า ทาง ผู้ดูแลน้องนะครับก็คือน้องอยู่โรงเรียน อยู่หอพักนะครับแล้วผู้ดูแลพบว่า วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับน้องนอนหมดสตินะครับแล้วก็ ถูกตัวนำส่งโรงพยาบาล นะครับแล้วก็มีข่าวสื่อสารกับทางผ่านทางสถานทูตมาติดต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับว่า อาการน้องค่อยๆแย่ลงนะครับจนวัน จันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะครับน้องก็เสียชีวิตลงเป็นข่าวเศร้า นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ประชาชนชาวไทยที่ติดตามข่าวเรื่องของ เป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของน้องหมูป่าทุกท่านนะครับ ทีนี้ผมเอาข้อมูลมาดูว่า คือตอนนี้ไม่รู้หรอกครับว่าน้องเป็นอะไรจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องเป็นอะไรนะครับแต่ว่า ข้อมูลส่วนมากแล้วนะครับการเสียชีวิตของเด็กวัยรุ่นเนี่ย 50% ก็เป็นโรคของหัวใจ นะครับ ผมให้ดูข้อมูลโรคที่เรียกว่า sudden cardiac death นะครับหรือ SCD บางคนประเทศไทยบางคนก็เรียกไหลตาย นะครับแต่ว่าอันเนี้ย ไม่ตรงเพราะว่าไหลตายส่วนมากจะเป็นคนในอายุค่อนข้างจะ ผู้ใหญ่หน่อย แต่ในเด็กเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดอาจจะมีทั้งเรื่องของหัวใจที่ ผิดปกติแต่กำเนิดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ นะครับก็ตัวเลขเนี่ยมีตั้งแต่ เสียชีวิตมากเลยตั้งแต่ตัวขวบปีแรกเห็นตารางนะครับเลข1จะเสียชีวิตเยอะแล้วก็จะค่อยๆลดลงมานะครับช่วงประมาณ 8-90 ปีเนี่ยพบได้น้อย ก็จะมีมากขึ้นอีกทีตอนช่วงเข้าสู่วัยรุ่น13 14 15 16 17 18ก็มี ตัวเลขสูงขึ้นเนื่องจากว่า เวลาเรามีความผิดปกติหัวใจแต่กำเนิดนะครับถ้าเป็นรุนแรง ก็จะเสียชีวิตตั้งแต่ขวบปีแรก นะครับแต่ถ้าเป็นแบบไม่รุนแรงแล้วซ่อนอยู่ นะครับก็จะมาเสียชีวิตตอนที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกายเจริญเติบโตหัวใจเจริญเติบโตขึ้นตามร่างกายมีการออกกำลังกายมากขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของ อาการผิดปกติแสดงออกมาถึงการเสียชีวิตได้ ในกรณีนี้ก็สันนิษฐานคร่าวๆตามหลักสถิติแล้วกันนะครับว่าอาจจะเกี่ยวข้องหัวกับหัวใจ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังแต่ไม่ได้หมายความว่าน้องเป็นนะครับคืออาจจะเป็นเรื่องของการใช้ยาหรือเปล่า ในนักกีฬาบางครั้งอาจจะมีการใช้ยาใช้สารกระตุ้นอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน้องคงไม่ได้ทำหรอกนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลซึ่งบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าในเด็กร่างกายกำลังเจริญเติบโตพอได้ยาเดี๋ยวบางครั้งก็ไปกระตุ้นหัวใจหนัก ก็อาจจะมีส่วนผลกระทบตรงนั้นได้แต่ว่าคงไม่ใช่น้องหรอกนะครับ ข้อมูลการเสียชีวิตนะครับแบบ น่าตกใจนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วของน้องดอม1ใน13หมูป่านะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับ ญาติพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าของน้องดอมด้วยนะครับ ท่านประโยชน์เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ